โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ James ch TV ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป ก็สามารถเข้ามาดูได้ แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะ คนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณ 1,000 เลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok ท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตาม กด Follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย Let's go โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม James ch TV กันอีกเช่นเคย และในวันนี้พี่จะมาบอกระบบเกี่ยวกับ YouTube Gamer นะ ได้ที่สุดผมบอกเลยเป็น Discord ที่เขาเรียกว่ามีความพร้อมที่สุด แล้วก็มีระบบเยอะที่สุดเกือบอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยแหละดูทรงแล้ว เพราะว่าผมได้เพิ่มระบบอะไรที่เยอะแยะมากเลยนะครับคนดูนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยละกันนะ โอเคเรามาเริ่มที่ระบบแรกกันเลยดีกว่านะ ระบบแรกนี่ก็เป็นระบบแนะนำตัวนะทุกคนนะ ขั้นตอนในการแนะนำตัวนะ ถ้าใครไม่รู้ใช่ไหมให้เลือกเข้ามาดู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 ทุกคนนะอ่ะท่านผู้ชมเห็นคำสั่งนี้เปล่าให้ก๊อปมานะ มันจะเป็นคำสั่งนะทุกคนนะ ขั้นตอนแรกให้ใส่ข้างหน้าว่าลบนะท่านผู้ชมใส่ลบด้วยใส่ลบด้วยนะทุกคน ก็วันนี้พี่จะมาบอกระบบแทบทุกอย่างเลย ขั้นตอนแรกนะปึ๊บให้คนดูทำแบบนี้นะครับอ่ะตอนนี้ทางตัวบอทจะถามนะทุกคน ตัวบอทจะถามชื่อให้ทุกคนทำแบบนี้นะ พิมพ์ชื่อไปเลย พี่ชื่อเจมส์ใช่ไหมอ่ะพี่ก็ใส่คำว่าเจมส์นะอ่ะพี่กด enter ไปปุ๊บอ่ะอายุเท่าไหร่ก็ตอบตามตรงนะทุกคนนะ15อ่ะแล้วก็ถามว่าเพศอะไรชายชายนะทุกคนนะปึ๊บอ่ะพอทุกคนได้ใช่ไหมมันจะให้ตอบเย็นนะทุกคนให้ทุกคนเขียน YES นะทุกคนปึ๊บอ่ะตอนนี้ระบบก็จะทำการยืนยันนะทุกคนนะว่าระบบนั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือผมมีบทบาทนะทุกคนนะก็ไม่ทำการปลดไม่สำเร็จนะทุกคนนะก็คือใครที่ยังไม่มีบทบาทคือบทบาทที่คนดูจะได้นะ คือบทบาทที่คนดูจะได้ใช่ไหมก็คือ ตัวนี้นะทุกคนนะ จะเป็นตัวนี้ ตัวที่มีชื่อว่าแนะนำตัวแล้วนะ ใครที่เข้ามานะ จะได้เป็นระบบประชาชนนะทุกคน แล้วคือ มันก็ผมก็จะมอบยศเป็นยศที่ขึ้นว่ายังไม่แนะนำตัวนะ ใครที่ขึ้นฝั่งนี้ก็ให้มาทำเป็นเหมือนผมนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวจบคลิปนี้ไปผมจะเพิ่มเป็นระบบเวลาคนเข้าเซิร์ฟมาจะขึ้นคำว่ายังไม่แนะนำตัวนะทุกคนนะ แล้วก็กฎของเซิร์ฟเวอร์ก็อย่าลืมมาอ่านกันด้วยนะครับทุกคน เป็นระบบที่เยอะแยะ เดี๋ยวผมจะไปทีละขั้นตอนเลยกฎของเซิร์ฟเวอร์ก็จะประมาณนี้ นี่ก็คือ Alone One นะทุกคนนะ Alone One โอเค แล้วจะมาบอกอะไรต่างๆเยอะแยะเลย คนเข้าคนออกก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะ นี่ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ก็เป็นยูทูบเบอร์2,000 sub ตอนนี้เขาก็ stream อยู่นะเขาก็คือชื่อว่า END Channel XG นะทุกคนนะ ก็อย่าลืมไปกดติดตาม ฝากกดติดตามพี่เขาด้วยละกันนะ ถึงพี่เขาจะไม่สนับสนุนผมก็ตาม ใจสุด ก็ระบบแนะนำตัวก็พูดไปแล้วใช่ไหม แล้วก็อย่าลืมท่านผู้ชมระบบยศฟรีทุกคน ยศฟรีนี่จะมีเพศนะผู้ชม เพศก็คือชายหรือหญิง ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมมากดที่ระบบยศฟรีนะครับทุกคน กดสมมติท่านผู้ชมเป็นไม่ต้องสมมติอ่ะคือท่านผู้ชมเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็กดนะ นี่คือเพศชายนะคนนี้ก็เพศหญิงนะ โอเค ทุกคน ก็ระบบต่อไปเอ้ยไม่ใช่ดิก็บอกว่ายศต่อไปก็คือยศฟรีที่เราแจกคือ DJ Gamer DJ Gamer คืออะไร DJ Gamer ก็คือ เนี่ยท่านผู้ชมก็จะสามารถมาใช้ห้องนี้ได้นะ ตัวนี้เลยนะทุกคนเป็นระบบเปิดเพลงนะทุกคนนะก็แบบเป็นคล้ายๆแบบคนในเซิร์ฟเวอร์จะมาขอเพลงคุณนะ ถ้าคุณมีเยอะจำกัด 5 คนทุกคน อันนี้ยศนี้จำกัด 5 คนนะ ยศต่อไปก็คือยศสถานะทุกคนนะยศสถานะก็คือมีแฟนแล้วกับโสดนะทุกคนนะใครมีแฟนแล้วก็กดฝั่งนี้นะทุกคนนะใครโสดก็กดฝั่งนี้เผื่อมีคนจะจีบไงเขาก็จะได้รู้ว่ามาดูยศเอ้ยคนนี้โสดนะก็จีบได้เลย อันนี้สำคัญคือท่านผู้ชม ระบบเกมเมอร์นี่คือยศเกมเมอร์คือจะเป็นการปลดล็อกนี้นะท่านผู้ชมนะจะเป็นการเกมล้ำสมัยคือเกมอะไรเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีแล้วกันนะ โอเค นี่ก็เป็นอันนี้นะ Star City Roleplay นี่คือเกม Roleplay ที่ผมเพิ่งเพิ่มมาเมื่อกี่นาทีที่แล้วก่อนจะมาอัดคลิปนะทุกคน ก็สามารถมาเล่นกันได้หลังจากคลิปนี้ลงไป เติมคำก็จะเป็นระบบเติมคำอะไรต่างๆนะทุกคนนะ คือถ้าท่านผู้ชมไม่อันนั้นใช่ไหม ไม่รับยศนี้ท่านผู้ชมจะไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปที่ตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์แป๊บนึง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ไม่เชื่อนะทุกคนนะว่าจะมองไม่เห็นจริงๆ โอเค เราจะเป็นประชาชนแล้วกัน นี่นะครับทุกคน เห็นไหมท่านผู้ชมจะเห็นแค่นี้ถึงคำว่า YouTube เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้ทีหลังนะทุกคน โอเค อันต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะทุกคน ซื้อขายยศก็คือการที่ท่านผู้ชมจะซื้อสามารถซื้อขายยศได้ก็มาอ่านตามนี้ได้เลยนะเพราะผมได้ทำการพิมพ์อะไรลงไปที่โคตรเยอะแยะแล้วทุกคนนะผมขี้เกียจอัปเดตก็เอาเป็นว่าเอาแค่นี้ก่อนละกันนะทุกคนนะ donate คืออะไร donate ก็คือ donate เพื่อรับยศ VIP นะทุกคนนะยศ VIP ก็คือยศ เดี๋ยวผมให้ดูทีหลังแล้วกันก็หน้าตายศ VIP ก็นี่นะทุกคนนะ จะเป็นเนี่ยตัวนี้เลย VIP ทุกคนก็เท่ดีนะจะแบบยศโกโก้อ่ะ ใช่ไหม ท่านผู้ชม ถ้าผมว่าจะทำอย่างนี้แล้วกันนะทุกคนนะคือสมมติใครที่มาเล่น roleplay แล้วมีเงินเยอะที่สุดในสิ้นเดือนนะผู้ชมนะผมจะแจกยศ VIP 1 คนนะ1รางวัลทุกคน ยศ VIP เนี่ยตรงนี้เลยใครแบบมีเงินเยอะที่สุดสามารถทำเงินได้เยอะที่สุดนะทุกคน ประมาณนั้นเลยนะทุกคนนะใครขยันก็ได้ไปนะทุกคนนะ แล้วก็นี่นะทุกคน ก็อยู่ที่การแจ้งเตือนลงคลิปนะคือคลิปที่ผมลงใน YouTube จะมาแจ้งที่นี่หมดเลยนะทุกคน ก็สามารถมาดูได้นะใครที่อยู่ดิสก็แบบตึ้งขึ้นมาเฮ้ยพี่เจมลงคลิปแล้วก็จะแบบสามารถคลิกดูได้นะทุกคนนะทุกคน จะพูดย้ำทำไม ประกาศเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นระบบที่ผมจะอัปเดตระบบนะเช่นตัวนี้ผมเพิ่งอัปเดตไปเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วนะก็เป็นตอนนี้เราเปิดใช้ระบบเกมให้เล่นทั้งหมดแล้วแต่ทุกคน เห็นมันหายไปเพราะผมเปิดให้คนที่มียศเกมเมอร์เท่านั้นถึงจะสามารถมองเห็นมันได้นะ แต่แล้วใครที่กดรับยศก็ สามารถมองเห็นมันได้นะ ยกตัวอย่างเช่นยูทูบเบอร์ END Channel XD ทุกคนนะเขายังไม่ได้รับยศเป็นยศเกมเมอร์อ้าว เจ้สุดพี่กดรับตอนไหน ดูคนนี้ด้วยคนนี้ยังไม่รับยศนะทุกคนนะเขาก็จะมองไม่เห็นห้องนี้นะทุกคนนะ รายงานปัญหาเซิร์ฟเวอร์ก็คือสมมติ คนดูเล่นเกมนี้เกมนี้แล้วกันเนี่ยไม่เกมนี้ แล้วมันมีปัญหาให้ทุกคนมาพิมพ์ตรงใต้ล่างตรงนี้ว่าพี่ห้องนี้แท็กด้วยนะห้องวิธีการแท็กห้องก็คือกดสี่เหลี่ยมนะทุกคนนะ จะเป็นการแท็กห้องแล้วพิมพ์มาอย่างเงี้ยนะทุกคนนะแล้วกด enter ก็คือการแท็กห้องว่าห้องนี้มีปัญหานะทุกคน เพราะฉะนั้นก็สามารถแท็กมาได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจเพราะผมเป็นนักแก้ปัญหาอยู่แล้ว แบนความผิด แบนผู้ทำความผิดก็คือคนคนไหนเช่น อยู่ดีแบบคนดูนั้นส่งเป็นลิงก์ต่างๆทั่วทุกห้องนะเช่นโปรโมทช่องคุยกับมิว level up ประกาศเซิร์ฟเวอร์แชร์ดิสหรืออะไรต่างๆที่ ทุกคนส่งไปมั่วทุกคนก็จะโดนแบนเช่นคนนี้นะไม่รู้เขาออกเซิร์ฟไปหรือยังแต่ผมได้ทำการแบนเขา24 ชั่วโมงแล้วก็ปลดแบนเขาแล้ว เขาน่าจะแบบไม่พอใจแล้วกดออกเซิร์ฟไปแล้วนะทุกคนผมก็ไม่ว่าอะไรนะโปรโมทช่องก็คือการโปรโมทช่องนะทุกคน นี่นะทุกคนโปรโมทช่องก็สามารถมาโปรโมทได้เลยนะทุกคนนะ ก็เอาช่องมาวางไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยทุยไม่ใช่เอาช่องมาวางไว้ใน Discord นี้นะผมนี่เบลอทุกคนคุยกับมิวมิวคืออะไรมิวก็คือบอทนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะทดสอบมิวกันเลยนะทุกคนนะเช่น มิวทำอะไรอยู่ต้องมีคำว่ามิวนะทุกคนนะ ทำ อะไรอยู่ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน มิวทำอะไรอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บทุกคน เห็นไหมนอนหลับค่ะ มิวคืออะไร มิวก็คือบอทนะคนบอทตัวนี้เลยนะทุกคนนะ เนี่ยในนี้เนี่ยตัวไหนวะทุกคนผมจำไม่ได้ละ อ๋อตัวนี้นะทุกคนนะ คือบอทตัวนี้ ผมสร้างระบบไว้ level up level up คืออะไร คือการที่ทุกคนจะสามารถดูเลเวลตัวเองได้ว่าทุกคนนั้นเลเวลไหนนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ทดสอบ iRank iRank ตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่ 12 นะทุกคนเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะ เพราะฉะนั้นก็มาดูเลเวลตัวเองได้นะ ประกาศคืออะไร ประกาศก็คือประกาศของ Discord นะทุกคน คือเป็นของ Discord คือเวลา Discord อัปเดตอะไรต่างๆ ก็จะมาประกาศที่นี่นะครับทุกคนนะ ใช่แล้ว แชร์ดิสแชร์ดิสคืออะไร เรามาดูกันที่เรื่องแชร์ดิส แชร์ดิสก็คือการแชร์ นั่นแหละนะ คือ นั่นแหละ ก็สามารถใครที่มี Discord ของตัวเองก็สามารถมาแชร์ไว้ที่ตรงนี้ได้ ผมไม่ห่วงนะ ตอนนี้ดิสก็พังไปแล้วทุกคนนะ ลิงก์ดิสพังไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาแปะใหม่แล้วกันนะทุกคน โอเค ห้อง AFK ก็คือสมมติท่านผู้ชมอยู่ในสายสายหนึ่ง เช่นสายสายหนึ่งตรงนี้อะไรเงี้ย ก็จะ เกิน 10 นาทีท่านผู้ชมไม่ได้แตะจอเลยอยู่ค้างหน้านี้ 10 นาทีท่านผู้ชมจะโดนย้ายที่ห้อง AFK นะ แต่ผมไม่เคยลอง โอเค ห้องต่อไปก็จะเป็น VIP ทุกคน VIP ก็คือที่ผมบอกนะ คือการที่แชร์ยศอะไรต่างๆ ไม่ใช่ ผมเริ่มเบลอทุกคน ก็คือการที่เรา donate ขั้นต่ำผม donate 10 บาทใช่ไหมท่านผู้ชมก็จะได้ยศ VIP ไปเลยนะ ถึงมันจะดูไม่แรแต่ว่าโคตรเท่เลยแหละบอกเลย ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครครอบครองยศ VIP เลยสักคนนะ เพราะว่า มันไม่มีใครคิดว่าดิสนี้มันเงียบสงบนะทุกคน ก็นั่นแหละ นะ ก็จะมี ห้องพูดคุยของ VIP นะทุกคน ก็จะมีโดยผมทิ้งรูปไว้เยอะเลย จะมีแค่ VIP Admin แล้วก็ตัวนี้ที่เห็นมันนะ แล้วก็บอท แล้วก็นี่จะเป็นการเข้าไปจอยคุยกันของพวก VIP นะคนรวยอะไรเงี้ย เข้ามาคุยกันตรงนี้ แชทก็คือห้องที่เราจะพูดคุยกันนะทุกคนนะ ผมก็จะมาพูดคุยกับทุกคนที่นี่ แต่ทุกคนมันจะไม่พูดคุยกันที่นี่ มันจะไม่พูดคุยกันในแถวนี้ คือไปพูดคุยอะไรกันนะ เช่นห้องเลเวลประกาศอะไรเงี้ย ทุกคนก็จะมาคุยกันเนี่ยเพื่ออะไร ทุกคนก็สามารถเข้าใช้งานพูดคุย 1พูดคุย 2พูดคุย 3พูดคุย 4ได้ทุกห้องนะทุกคน ยกเว้นห้องทำ intro จะเข้าไม่ได้นะทุกคนเพราะอะไร เพราะว่า อารมณ์วันสร้างนะ ใช่แล้วอารมณ์วันสร้างนะ แล้วตอนผมอัดคลิปทุกคนผมก็จะมาจอยนี้ท่านผู้ชมก็สามารถมาดูได้นะ ใช่แล้วตอนช่วงเย็นๆเนี่ย เช่นตอนนี้ผมไม่ได้จอยว่าผมอัดคลิปของ Discord อยู่นะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถมาจอยได้นะ ขั้นต่ำ8คนทุกคน รวมผลแล้วก็แสดงว่าจะมีแค่ 70เท่านั้นที่สามารถมาดูได้นะทุกคน เยี่ยมเลย เอ้ยยังไม่พอทุกคน Demon King ตอนนี้เปิดรับสมัครให้ทุกคน สมัครเข้าแก๊งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจำกัด 9 คนนะครับทุกคน จำกัดแค่ 9 คน ใครที่สนใจที่จะสมัครนะก็สามารถมาคอมเมนต์อะไรได้ทุยทำไมมันติดคอมเมนต์วะทุกคน มาพิมพ์ข้อความได้ยกตัวอย่างทุกคนนะ ลงชื่อ สมัครเข้าแก๊งนะทุกคนเขียนตามผมนะลงชื่อสมัคร เข้าแก๊ง ครับหรือผู้หญิงก็ใส่ขานะทุกคน แอะประมาณนี้แล้วผู้ชมกด enter ไปนะ แล้วถ้าท่านผู้ชมถ้าผมมาใช่ไหมถ้าผมอ่านท่านผู้ชมจะมียศนี้ขึ้นมานะเป็นตัวนี้ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะทุกคนนะแสดงว่าผมอ่านแล้วแสดงว่าก็รอคัดเลือก นะทุกคน โอ้ยเสียงเริ่มเปลี่ยน ก็ท่านผู้ชมก็จะรอคัดเลือกอย่างเดียวเลยถ้ามันขึ้นเป็นแบบนี้นะทุกคน กดแก๊งก็มาดูได้นะทุกคนก็ผมก็ได้เขียนอะไรไว้เรียบร้อยแล้วก็ตัวอย่างสูตรหรืออะไรก็ท่านผู้ชมอาจจะยังมองดูไม่ได้นะเพราะว่าอะไรหนึ่งคือ ผมปิดไม่ให้คนที่มียศนี้เท่านั้นทุกคน ยศ เห็นไหมเมื่อกี้เขาหายไปแล้วเมื่อกี้เขาได้ยศอันนั้นนะแสดงว่าเขาผ่านแล้วเส้นก็เหลือ8คนนะทุกคนนะ อันนี้จะเป็น Demon King ของ Blox Fruits นะทุกคนนะ Blox Fruits ก็จะเป็นเกม Roblox ชั้นดีที่ผมเล่นเลยแหละตอนนี้ก็เบี้ยวตันไปแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรใครอยากสมัครก็สามารถมาสมัครเข้าแคนได้เลยนะ แล้วมาถึง ระบบ DJ นะทุกคนนะหรือเป็นระบบที่เรียกว่า ระบบ 004 เป็นบอท 004 เป็นบอทตัวใหม่ของคนไทยนะทุกคนนะ เป็นบอทตัวใหม่เลยก็เพิ่งอัปเดตได้ไม่กี่เดือนนะทุกคนนะ ใช่แล้วเพิ่งมาได้ไม่กี่เดือนหรืออาจจะมาเป็น 2-3 เดือนแล้วก็ได้ผมเพิ่งรู้ คือตัวนี้จะเป็นระบบเปิดเพลงนะทุกคนคนที่มียศ DJ เท่านั้นถึงจะสามารถเปิดเพลงได้นะ นั่นแหละคือข้อดีครับทุกคน ท่านผู้ชมว่าทำไมพี่ต้องทำให้ระบบมันยากด้วย เพราะแม้ทุกคนก็จะได้มีความเอาใจใส่ไงผมอยากรู้ว่าทุกคนจะมีความเอาใจใส่หรือเปล่าในการที่ถ้าผมทำระบบเป็นแบบเนี้ย ก็ประมาณนี้เลยแล้วข้อดีของระบบนี้เลยทุกคนนะ ผมแบบโคตรโคตรแจ่มอะทุกคนนี่คือคำสั่งดู YouTube ครับทุกคน คำสั่งดู YouTube คืออะไร เดี๋ยวผมจะมาแป๊บนึงขออนุญาตไปเอาลิงก์คลิปมาก่อนละกัน โอเคนะทุกคนคำสั่งดู YouTube คืออะไรใช่ไหมขั้นตอนการใช้เป็นยังไงนะทุกคนให้อ่านนะหรือทำตามผลนั่นก็คือ ให้ท่านผู้ชมสุ่มห้องตรงนี้ก็ได้นะเช่น ห้อง8ห้อง8ท่านผู้ชมก็เข้าไปดูนะสมมติมีคนใช้งานห้อง8ท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูคนอื่นได้ สมมติเราจะเปิดใช้งานห้องห้องหนึ่งใช่ไหมให้เป็น YouTube ท่านผู้ชมก็กดลิงก์ตรงนี้นะ มันจะไม่ซ้ำกันนะถ้าท่านผู้ชมกดลิงก์ช่อง3 YouTube ช่อง3มันก็จะไปโผล่ช่อง3นะทุกคนนะ ปุ๊บเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมาช่อง3ละนี่คือระบบการดู YouTube นะทุกคนนะก็สามารถมาใช้งานได้เลยนะ คือจะเป็นการดูกับเพื่อนหรือดูคนเดียวก็ดูได้นะแบบจำจริงๆผมแนะนำระบบนี้เลยคือดีมากๆนะทุกคน นี่ให้ท่านผู้ชมกดลิงก์หรือพิมพ์ชื่ออะไรก็ได้นะเช่น ก็ผมนี่คือกดลิงก์ก่อนนะ คือกด enter ไปเลยทุกคน enter ก็จะแบบ นี่ครับทุกคนคลิปผมนะ ก็สามารถดูได้ที่ Discord เลย นี่นะทุกคนก็สามารถดูได้เลยนะ แถมเลือกได้เป็นของอันนี้อีกด้วยคือปรับคุณภาพของคลิปได้ด้วย แจ่มไหมล่ะทุกคน ในอนาคตผมอาจจะมีการทำเป็นยศ YouTube Premium นะทุกคนนะ คือเอาไว้สำหรับคนที่จะดู YouTube ก็จะได้คนที่จะได้ยศนี้ก็คือแบบเช่าห้องทุกคนเช่าห้องก็จะเป็นชั่วโมงละ10 บาทประมาณนี้ชั่วโมงละ10 บอคือให้เช่านะทุกคนนะให้เช่าห้องสมมติคนนี้เช่าห้อง1ช่อง2ห้อง3ห้อง4ห้อง5ถึงห้อง8นะคือคนละชั่วโมงหนึ่งอย่างนี้ทุกคนใครครบแล้วก็ออกมานะหรือถ้าใครต่อเวลาเกินก็จะเป็นนาทีละ10 บอนะทุกคนผมเก็บประมาณนั้นเลยนะเพราะว่ามันเกินเวลานะทุกคนก็สามารถมาใช้งานได้เลยนะวิธีการออกก็คือออกกิจกรรมก็ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ออกจากสายแบบนี้นะทุกคนก็สามารถใช้ได้ทุกห้องนะปัจจุบันนี่คือใช้ได้นะทุกคนแต่ถ้าในอนาคตมีคนเยอะกว่านี้ผมอาจจะเปลี่ยนเป็น YouTube Premium นะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถมาใช้งานได้เลยนะผมตั้งใจทำระบบนี้มากๆโอเคเป็นระบบต่อไปก็คือเกมล้ำสมัยเกมล้ำสมัยคืออะไรก็จะมากับบอทที่มีชื่อว่าอันนี้หรือเปล่าวะผมจำไม่ได้น่าจะเป็นบอทของสตาร์นะทุกคนไม่สตาร์ก็004นะทุกคนนะที่เอาบอทนี้เข้ามาเกมก็เหมือนกันเลยนะทุกคนนะให้ทุกคนมาเลือกที่ห้องนี้นะห้องที่ท่านผู้ชมจะเล่นนะสมมติมีคนเล่นห้องนี้ใช่ไหมผมเข้าห้องนี้ท่านผู้ชมอยากเล่นเกมที่1นะเกมที่1ก็จะเป็นเกมแนว Among Us นะทุกคนนะกดหน้านี้ท่านผู้ชมก็สามารถเล่นได้นะนี่ท่านผู้ชมดูแต่ผมเน็ตกากนะทุกคนนะมันก็เลยเล่นไม่ได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นก็อดไปแล้วกันนะท่านผู้ชมสามารถเปิดไมค์คุยกันได้นะโหล test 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 เห็นไหมทุกคนเราก็สามารถเปิดไมค์คุยกันได้นะทุกคนนะโอเคก็จบไปกับระบบเกมนะผู้ชมนะเกมล้ำสมัยก็จะประมาณนี้เลยท่านผู้ชมก็สามารถควบคุมด้วยคีย์บอร์ดนะย้ำว่าตั้งแต่ตรงนี้คือคอมเท่านั้นที่สามารถใช้งานได้นะมือถือก็อดไปก็ต้องขออภัยจริงๆที่มือถือไม่สามารถใช้ได้นะทุกคนนะแต่อันนี้ใช้งานนะคำสั่งก็คือ Star City Roleplay นั่นก็คือการ roleplay ในเซิร์ฟผมนั่นเองนะทุกคนใช่แล้วเดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมสอน roleplay ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาสอนคุณดูในการใช้งานระบบนี้ต่างๆผมเพิ่งเอาเข้ามาว่าฉะนั้นจะเป็นระบบ beta อยู่เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีข้อเสียหรือข้ออะไรต่างๆที่ผมยังแก้ไม่เสร็จนะแต่ตอนนี้ก็เปิดให้ทุกคนสามารถใช้งานได้แล้วแล้วก็ใครไม่รู้ว่าคำสั่งนี้ใช้ได้แค่ห้องไหนทุกคนก็คือก็ผมก็ได้ทำการแท็กห้องไว้ที่เรียบร้อยนะสำหรับคนที่จะใช้งานนะทุกคนนะเพราะผมไม่อยากให้มันไปปนกับห้องอื่นสมมติท่านผู้ชมใช้ผิดห้องใช่ไหมผมจะแบนท่านผู้ชม2ชั่วโมง ใช่แล้วผมพูดจริงๆด้วย เพราะผมได้ทำการแท็กเรียบร้อยแล้วโดยข้างล่างนี้ก็จะเป็นเกมเก่านะทุกคนนะจะเป็นเกมที่แบบนับเลขนะทุกคน คำนู่นคำนี่เรียงคำเติมคำเรียงคำคำนวณเกมเลขนะทุกคนเกมเลขเกมธรรมดาเกมอะไรส่วนคาสิโนคาสิโนที่ท่านผู้ชมหายไปนะบางคนที่อยู่ในนี้ก็เห็นคาสิโนวิ่งหายไปไหน คาสิโนตัวนั้นมันพังนะเพราะว่าคำสั่งมันซ้ำกับบอทตัวนี้นะบอทสตาร์แล้วก็บอทเกมตัวนี้มันซ้ำกันนะคำสั่งซ้ำกันทำให้ระบบมันล่มนะทุกคนผมก็เลยทำการ ทำบอทใหม่นั่นคือบอทสตาร์ทำให้เป็นคาสิโนนั่นคือก็เลยกลายเป็น roleplay ทุกคนนะ Star City Roleplay ฮ่าเป็นไงล่ะ ใช่ไหมล่ะผมยังไม่ทดสอบระบบอะไรต่างๆนะทุกคนนะเพราะฉะนั้น ใครก็ได้ทดสอบระบบดีนะ ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะการแจ้งเตือนลงคลิปเซิร์ฟเวอร์ต่างๆรายงานปัญหาโปรโมทช่องคุยกับเมล level up ประกาศยาดิสอะไรต่างๆก็สามารถมารับได้นะย้ำที่สุดนะทุกคนนะอย่าลืมเข้ามารับยศฟรีตัวนี้นะเกมเมอร์ทุกคน นะ โอเคก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ รัก FC ทุกคนไปละบาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.